สรุปไลฟ์ในวันนี้มีอะไรบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจาะจงในส่วนของตัวละครแชงค์สีขาววิ่งกันด้วยว่าเป็นยังไงแบบไหนเนาะโอเคเดี๋ยวไล่แต่ละหัวข้อเลยที่คนถามกันมาเยอะๆนั่นเองนะครับโดยหัวข้อมีอะไรบ้างคือหนึ่งแจกกี่เพชรสองแชงค์เก่งยังไงสามผมสุ่มวันไหนนะครับอันนี้คือเดี๋ยวจะไล่แบบทุกหัวข้อที่คนถามกันมาเยอะๆแล้วกันนะโอเคอย่างแรกเลยคือเพชรทั้งหมดแจกเอาโดยรวมเนาะไม่เกินสามร้อยหรือสามร้อยตีเฉลี่ยและเพชรเนี่ยมันแจกโดยการแบบล็อกอินรายวันแล้วก็หรืออะไรอย่างนั้นนะครับเช่นวันแรกห้าสิบวันสอง ห้าสิบอะไรเงี้ยห้าวันสองร้อยห้าสิบใช่ไหมแล้วที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของล็อกอินรายวันแบบที่เราได้กันนะตอนเนี้ยที่เราล็อกอินกันอยู่ทุกวันนี้แหละอ่าจะเป็นประมาณนี้ล็อกอินได้ครบนะครับประมาณสามร้อยหรือเรียกง่ายๆครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดถึงจนตู้ออกจะได้โดยเฉลี่ยประมาณ หนึ่งพัน เพชรเฉลี่ยไปเลยไม่ต้องคิดมากเนาะเรียกง่ายๆครับถ้าใครมีตอนนี้ สองพัน ก็จะเป็น สามพัน เลยโดยทันทีจบตรงนี้ส่วนแชงเข้าวันไหนวันที่ยี่สิบเอ็ดและถามว่าผมจะสุ่มเมื่อไหร่นะครับก็คือในส่วนของหลังตู้บัตรดำนั่นเองนะเช่นบัตรดำตู้นี้อีกเจ็ดวันแปดวันเนี้ยออกยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดออกผมก็จะสุ่มวันนั้นเพราะว่าตู้นี้ไม่มีอะไรน่าสนใจเนาะส่วนหลังบัตรดำไปน่าจะเป็นอะไรมาบ้างหนึ่ง Legend อย่างนี้แหละ rerun ต่อเลยต่อต่อเนื่องเลยสองอาจจะเป็นหนวดขาวหรือว่าโรเจอร์ดำมาเป็นตู้ดำเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้เนาะถ้าเป็นอย่างนั้นยิ่งดีเพราะว่าจะได้สองเด้งไปเลยโดยทันทีไม่พ่อก็โรเจอร์แต่ส่วนตัวคิดว่าน่าน่าจะเป็นพ่ออ่ะจบนะสุ่มวันไหนเมื่อไหร่เคลียร์แล้วนะโอเคสุดท้ายครับก็คือในเอ่อส่วนของเอ้ยไม่สิอีกหัวข้อหนึ่งครับในส่วนของตัวเกมเนี่ยอัปเดตเรียกว่าเซอร์ไพรส์ผู้เล่นอ่าเรียกว่ารอบนี้สามารถ on ใน พี ซี ได้แล้วปรับ frame rate หกสิบ frame rate ได้แล้วนั่นเองนะซึ่งอันนี้ผมมองว่าไม่ค่อยว้าวสำหรับผมนะแต่มันว้าวสำหรับคนที่ทำ YouTube เพราะว่าภาพจะชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันจะดีขึ้นหมดเลยแล้วก็มีตัวเกมโหลดผ่านในเอ่อคอมพิวเตอร์ได้เลยแนวนั้นแต่ไม่ได้ผ่านโปรแกรมจำลองนะของตัวเกมเลยโดยเฉพาะสามารถต่อจอยเล่นได้ภาพสวยเอ่อเล่นกับเพื่อนได้เลยอะไรเนี่ยในแนวนั้นในแนวนั้นครับผมก็จบเท่านี้นะ <laughs> คือไม่มีอะไรมากแค่แค่ดีสำหรับคนทำ YouTube จบเคลียร์มาสุดท้ายแล้วในส่วนของแชงค์เรามาสรุปกันบ้างว่าดีไม่ดียังไงเนาะแล้วก็น่าจะคุยในส่วนของตัวละครที่น่าจะรับมือมันได้แบบคร่าวๆก่อนอ่าเบ็ดเสร็จเลยก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาสรุปในส่วนของ skill ของเทตัวละครแชงค์แบบคร่าวๆกันก่อนเนาะอันนี้คือแบบที่แปลเนาะส่วนถ้ามีแปลตรงไหนแบบผิดพลาดก็ขอโทษมานะที่นี้ด้วยแต่คือพยายามแปลเท่าที่จะได้แล้วนะโอเคเอ่อ skill ที่หนึ่ง skill เนี่ยทั้งหมดแชงค์มีสาม skill นะครับ skill ที่หนึ่งคือคามุสริกดปุ๊บตัดเลือด skill ที่สองสามารถใช้ได้สองรอบเนาะกดหนึ่งที skill ที่สองนะกดครั้งแรกเนี่ยจะติดสถานะฮาคิผมแดง หลังจากสถานะฮาคิผมแดงมีเมื่อไหร่ปุ๊บทุกครั้งที่โจมตีจะเด้งเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งนะทุกครั้งนะโอเคแล้วกดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะเป็น skill warp เหมือนรวมรันพร้อมตัดหลอดเลือดคล้ายๆตัวแชงเขียวอะครับที่ตัดหลอดเลือดอะแต่ว่ามันจะติดแค่เฉพาะ skill ที่สองเท่านั้นอันนั้นคือจากที่อ่าน trait นะครับแต่ไม่รู้ว่าตอนที่มีฮาคิผมแดงตอนตีแล้วจะเหมือนแชงด้วยหรือเปล่าตีปกติอะจะตัดหลอดเลือดด้วยไหมอันนี้ไม่รู้แต่เนื่องจากตัวเกมมันบอกมาว่าเฉพาะตอนใช้ skill ดังนั้นที่เหลือค่อยไปลุ้นตอนที่ตัวละครมาเนาะโอเคอันนี้คือจบที่ตรงนี้ก่อนส่วนในตอนที่ไลฟ์เนี่ยผมพูดว่าวิ่งเร็วเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆมันไม่มันไม่ใช่นะผมลองมาแปลใหม่อีกทีนึงแล้วก็ลองดู gameplay ของเกมอีกหนึ่งทีตอนที่มีสถานะฮาคิผมแดงมันไม่ได้เพิ่มวิ่งนะครับก็หมายความว่าทุกครั้งที่มีสถานะ จะไม่เพิ่มอะไรเลย อ่าแต่ว่าทุกครั้งที่ติดเนี่ยจะเด้งเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่โจมตีแทนเคลียร์เนาะอันนี้เดี๋ยวขอแก้ข้อมูลตรงนี้ก่อนแต่ยังไงมันก็โกงอยู่ดีแหละเพราะว่ามัน skill สองเสร็จปุ๊บตัวอยู่กลาง warp หาเลยมันก็เร็วมันก็โกงอยู่ดีอะยังไงมันก็โกงอะโอเคทีนี้ในเอ่อเมื่อกี้คือ skill พร้อม trait ตัวละคร คร่าวๆคือเป็นประมาณนี้จากที่ดูเหมือนไม่ว้าวนะครับแต่โกงชิบหายเนื่องจากว่าอ่ะทีนี้เรามาในส่วนของ trait ตัวละครละ เพื่อนๆเห็นตอนที่โจมตีไหม มันเด้งเลือดอย่างที่บอก สายวิ่งที่ดีคือควรมีเด้งเลือดและควรมีการสถานะมีทั้งคู่และแถมใส่สถานะคนอื่นได้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าอาตีปกติเด้งเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอ่าดึงธงรู้สึกว่าจะเด้งเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมย่น skill สอง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ และตอนอยู่ธงศัตรูตีแรงขึ้น สามสิบ เอ่อลด damage สามสิบ นะครับและถ้าแปลไม่พลาดเนาะตอนที่ดึงธงอยู่ลด damage อีก สามสิบ เท่ากับลด damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตัวละครคิดรอแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่อันนั้นอะ def เพิ่มด้วยนะอันนี้คือลดความเสียหายเลยอะเช่นเราโดน หนึ่งหมื่น หกสิบ ก็คือเหลือ สี่พัน โอเคป่ะ ต่ำไปเลยอ่ะอ่าคือแบบแล้วพอใช้ skill หนึ่งตัดเลือดอีกฝ่ายอีกมันก็เลยโกงประมาณนี้นั่นเองนะครับอันนี้คือตัวละครแชงค์เนาะจบนะครับโอเคอันดับต่อมาเราจะมาคุยสำหรับตัวละครที่ตัวไหนรับมือมันได้บ้างเนาะพูดถึงตัวที่รับมือได้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปคุยตัวอื่นเนาะตัวแรกเลยคือนิกะ อันเนี้ยเชื่อว่ารับมือได้แต่ไม่ได้หมายความว่าโดนคามุแล้วเลือดจะไม่ต่ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันตีไม่สน def นิกะเพิ่ม def ตีไม่สน def คิดว่าน่าจะลดต่ำกว่านั้นนะครับอันนี้คือนิกะคิดว่ารับมือได้ยื้อได้ดียื้อได้ดีแต่ตัวยื้อดีกว่านิกะเลยก็คือตัวละครคาคุครับเนื่องจากว่าไม่โดนตัดเลือดดังนั้นก็เลยสามารถยื้อได้แล้วก็มีซัดปิวตลอดเวลาก็เลยเชื่อว่าน่าจะรับมือกับตัวละครแชงได้ที่คิดออก มีแค่นี้ครับ จบเท่านี้แล้วนะจบแล้วนะโอเคต่อมาครับในส่วนของตัวที่เป็นคนสงสัยแล้วกันผมจะมาตอบที่เอาสงสัยกันเยอะๆในไลฟ์ที่ถามกันเนาะ ตัวละครโรเจอร์ครับ โรเจอร์มันจะตายก็ต่อเมื่อโดนตัดเลือด skill คามุอะจางที่บอกได้ไหมตัดเลือดปุ๊บเด้งเลือดไม่ได้ แทบตายทั้งเป็นนะครับไม่รอดแล้วนะอันนี้คือโรเจอร์วิ่ง อันดับต่อมาคือในส่วนของโรเจอร์เขียวที่ตอนนี้มีให้สุ่มกันหลายๆคนถามว่ารอดไม่รอด ผมมองว่าไม่รอดทำไมตัดเลือดไงตัดเลือดปุ๊บแทบตายทั้งเป็น ไม่โดนสถานะก็จริงแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่โดนตัดเลือดนะโดนเหมือนเดิมนะครับผมแต่ถามว่าโรเจอร์ตัวนี้ก็ยังเป็นหมัดโนหนึ่งอยู่ดีที่สามารถฆ่าแชงได้เพราะ มันปาดคามุได้นั่นเองแต่แชงตอนติดสถานะฮาคิผมแดงมันไม่โดนล็อกเป้านะดังนั้นตอนปาดก็เล็งดีๆเล็งดีๆแล้วกันเพราะว่าถ้ามีตัวละครอีกตัวหนึ่งที่อยู่ใกล้กันมันจะโดนอีกตัวมากกว่ามันจะไม่เล็งแชงเขียยังเขียยัง ก็เลยมองว่าฆ่าได้ฆ่าแชงได้แต่แชงไม่มีเพิ่มพารามิเตอร์โจมตีและตัวละครที่มีเพิ่มพารามิเตอร์โจมตีเนี่ย โรเจอร์จะตีได้แรงมากขึ้นแต่แชง ไม่มีเลย ก็เลยไม่ได้ตีแรงเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นจะไม่ได้มานะจะไม่ได้นะโอเคเคลียร์นะและแชงลบไม่ได้ด้วยนะเพราะว่าไม่มีเพิ่มพารามิเตอร์โจมตีตีนิกะฮาคิผมแดงอยู่เหมือนเดิม เคลียร์เนาะอันนี้โรเจอร์สองตัวอันดับต่อมาคือในส่วนของโซโล ไม่ได้ครับตอบตรงนี้เลยโซโลได้ก็ต่อเมื่อเปลี่ยนเป็นสีดำได้ถ้ามี buff สีดำเมื่อไหร่ ตอนนั้นได้แต่ไม่มี พอไม่มีก็เลยไม่ได้นั่นนี่นะครับโซโลก็จบนะอ่ะ ในส่วนอันดับต่อมาก็คือในส่วนของตัวละครจาบาที่คนถามกันเยอะๆได้ไม่ได้คือจาบาเนี่ยมันบางคนมองว่าไอ้เขี้ยวเสือดาบมันอะไอ้ที่เป็นท่าใช้เท้าอะ มันโดนได้ก็จริง แต่มันแค่ skill เดียวส่วนอีก skill นึงเนี่ยมันต้องโดนล็อกเป้า ดังนั้นถ้าไม่ล็อกเป้าโดนยากมากผมบอกเลยโดนยากมากๆแล้วมันได้เปรียบกว่านั้นคือแชงได้เปรียบ แชงตอนมีสถานะฮาคิเนี่ยมันจะไม่ติดชะงักใช่ไหมแต่ไอเนี่ยไม่ติดชะงักตอนแค่มีโล่ดังนั้นสมมุติถ้าตีแบบหนึ่งต่อหนึ่ง ตีหนึ่งทีไอเนี่ยโล่หายฮาคิแชงไม่ได้หายนะตีครั้งที่สองเข้าเนื้อไอเนี่ยชะงักแล้วแต่แชงยังไม่ชะงักหมายความว่าถ้าตีพร้อมกันอ่ะแชงได้เปรียบ จบเนาะอ่าดังนั้นก็ตัวตัวไหนก็ตามที่มีโล่ไปหมดไปหมดเลยตัวมีโล่ไปหมดไม่ต้องพูดนะครับเคลียร์เนาะอ่ะอันดับต่อมาอีกมีอีก ตัวละครน้องงู ไม่รอดนะครับเพราะว่าแชงตีหนึ่งชุดสี่ทีหมายความว่าตีหนึ่ง สอง สามฮิตไปละครั้งที่สี่ตีเข้าเนื้อ น้อง skill หนึ่ง free hit กลับมาไม่ทันครับไม่รอดนะครับน้องงูไม่รอดนะครับโอเคนะแม้ว่ามีลดตัดเลือดนู่นนี่นั่นแต่ก็ผมว่าไม่รอดอยู่ดีเพราะสมมุติว่าถ้าน้องงูหายปุ๊บ skill ที่สองแชงได้กดกดได้สองรอบนะครับ กดหนึ่งทีปุ๊บกดอีกทีต่อเลยหมายความว่าคุณจะโดนสอง skill ในทีเดียว มันไม่ได้ซัดปิวอ่ะเออมันเหมือนเราติด stun อะแล้วโดนอีกทีอะคล้ายๆกัน ตัวละครล็อบรุจิก็โดนตัดเลือดนะครับดังนั้นก็เลยไม่รอดก็คือแชงตีเราเลือดเด้งอยู่ รุจิตีเลือดไม่เด้งแค่นี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่ารุจิก็ไม่รอดนะครับ แชงเก่าครับรับมือกับแชงใหม่ได้ไหมได้อ่าคำตอบคือได้แต่ปัญหาคือตอนที่แชงหนีเราลมรันไม่ได้เพราะไม่ล็อกเป้าครับ <laughs> แล้วแชงมีซัดปิวเราด้วยอ่ะ <laughs> กูเหนื่อยโอเคสรุปก็อ่าคิดรอคิดรอ ร่างอ่าร่างคิดพังไว้ฆ่าได้พังไว้ฆ่าได้นะครับแต่ก็อย่าลืมเนาะเพราะแชงมันมีสถานะฮาคิซึ่งโดยตามปกติเกลียดอยู่แล้วตัวคิดรอเกลียดแชงอยู่แล้วนะครับยังไงก็เลยคิดว่าอืม ไม่รู้ว่ะส่วนตัวผมว่ารับมือได้แต่แบบ แชงได้เปรียบกว่า อ่ามองไปงั้นแล้วกันได้แต่แชงได้เปรียบกว่าคล้ายๆนิกะคล้ายๆกันคล้ายๆกันเนาะส่วนตัวละครอื่นๆอาจจะไม่ได้พูดแล้วนะเพราะจากที่ดูแล้วไม่มีตัวไหนรอดเลยว่ะเนาะ S ยามาโตะล็อกเป้าไม่ได้ก็จบ จบแล้วได้แค่ร่าง S แต่ทีเนี้ยมันไม่มีเพิ่ม def ก็เลยตีไม่แรงพอ one shot ก็ไม่ได้นะครับส่วนของพ่อไม่ต้องพูดกันสถานะตีไม่เข้ายามาโตะกันสถานะตีไม่เข้าอ่ะจะเอาใครกะ มันไม่มีแล้วไงอ่ะโอเด้งไม่ต้องพูดครับ skill หนึ่งคามุสลิคือตัดอมตะใครมีอมตะอยู่ทีเดียวปุ๊บหายเลยคนมีตายเกิดโซโลโอเด้งอุซอปตายเรียบ ไม่ต้องพูดนะแม่งตายแทบยกเกมอ่ะโอเคยังอ่าส่วนตัวละครโซโลตัวนี้รอด ตัวนี้ที่ผมคิดนะ รอดเพราะว่ามันลบของโซโลไม่ได้อ่ามีฮาคิมัจจุราชอยู่ใช่ไหมก็ยังเป็นอมตะอยู่เรื่อยๆก็เลยมองว่ารอดแต่ต้องเลี้ยงนะถ้าไม่เลี้ยงก็ไม่รอดนะครับโอเคยังแต่ก็ไม่โดนตัดเลือดไงเพราะว่ากันสถานะได้ด้วยอ่าหวังว่าน่าจะครบครันสำหรับทุกอย่างเนาะส่วนตัวละครมาก็หวังว่าน่าจะขอให้เพื่อนๆได้กันทุกคนกันละกันส่วนใครจะ day one ตามสะดวกแต่ส่วนตัวผมอย่างที่บอกนะครับวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด นี้หลังตู้บัตรดำสุ่ม ส่วนที่เหลือก็ขอให้โชคดีละกันนะครับผม